สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทางลาวพัฒนา คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ จังใดล่ะพี่น้องลาวพัฒนาเฮา ลาวพัฒนาของเรานะ เบิ่งแม่พี่น้อง ก็มาประกาศราชนีนะคะ ฮาของเอ้ยลาวของเรามาหนึ่งเจ็ดนะทุกคน ตัวลูกตัวฟันไม่มานะคะ มาตัวนี้นะคะ มาตัวนี้นะคะ มาเด่นหนึ่งนะทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะ มารอบต่อไปนะคะ รอบต่อไปนะคะ อืม วิ่งด้วยกันเลยเด้อ นะคะ วิ่งรูดศูนย์นี่เองนะคะ เจาะ เจาะอะไรดีอ่ะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ ก็ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด สามสอง สามหก สามสอง สามหก สามเก้า อืม แล้วอะไรอ่ะ แปดสาม ศูนย์แปด นะคะ พอวิ่งกันเองนะ วิ่งกันเองนะคะ เด่น ไม่มีกันเลยค่ะ เพราะหัวเยอะแล้ว หนึ่งเก้า แปดหนึ่ง แปดเก้า ใส่ไหม สามหนึ่ง ใส่อีก มันเยอะไปนะทุกคน เย่ ตัด อ่ะ มาเลยค่ะ มาแบบนี้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ เด่นหนึ่งกับเก้านะทุกคน เด่นหนึ่งกับเก้า อืม ฟันศูนย์นะทุกคน วิ่งรูดฟันศูนย์ หวยทุกหวยสามารถมาได้ทุกตัวนะคะ วันนี้ ศูนย์สาม อืม เน้นแค่นี้ค่ะ เพราะว่าหวยทุกหวยนะคะ มาสามารถมาได้หมดเลยนะ เด่นหนึ่งใช่ไหม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ วันนี้คือหวยออกแบบ นี่ไปเลยนะคะ เผื่อ ลาวไม่ไม่มีอะไรแน่นอนนะทุกคน ลาวยากมากนะคะ บอกเลย นะคะ ประมาณนี้อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ